คุณประภัสนะคะจากสมุทรปราการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สอบถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
จะสอบถามเรื่องนิติบุคคลครับ
ว่า
คือ คือเรา ซื้อห้องอาคารชุดไว้เสร็จแล้วมันมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วเรื่อง น้ำตันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แจ้งเขาไปเรื่อยๆบ่อยๆแต่ว่าเขาไม่มาซ่อมให้มาทำให้
อืม
สรุปตอนสุดท้ายนี่น้ำมันท่วมมากอยู่ไม่ได้เลย แล้วเราต้อง เขามาพูดกับเราว่าข้างบนซ่อมไอ้ชั้นที่ต่อจากเรานั่นไปนะติดธนาคาร แล้วพอนั่นแล้วก็จะให้คนมาทำแล้วก็จะมาเก็บเงินกับเราแต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วพอเราก็ถามไปเรื่องว่า ถ้าจะทำจะซ่อมจะอะไรเนี่ยมันจะต้อง เอ่อ หุ้นกันหรือเปล่าจากผมอยู่ชั้นสองมันต้องชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าต้องมาเฉลี่ยจ่ายหรือเปล่าถ้าต้องซ่อมน้ำทิ้งอะไรพวกนี้แหละครับ ครับเรื่องเป็นอย่างนี้แหละครับ
อืม
อืม
เหรอ
ค่ะ ค่ะฟังอยู่ค่ะกำลัง
ครับกำลังวินิจฉัยอยู่ว่า
กำลังคิดอยู่ว่า
ครับ
มันรั่วมาจากและต้นตอมันทำให้น้ำมันรั่วลงไปทำให้ข้างล่างเขาเสียหายและคนข้างล่างเสียหายนี่จะต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะ
อืม
ครับ
ทำไมมันไม่เกิด
นั่นน่ะสิคะ
นั่นแหละครับ
ขึ้นจากห้องที่มันทำให้รั่วลงมาล่ะครับ
คือผมไม่แน่ใจเพราะว่าเอ่อมันปีที่แล้วมันก็รั่วมาครั้งหนึ่งเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นช่วงฝนตกเยอะน้ำลงเยอะมันก็จะรั่วครับ
คุณคุณประภัสเนี่ยคุณประภัสเนี่ยคุณเป็นผู้เสียหายเดือดร้อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าแจ้งนิติบุคคลให้แก้ไขเขาก็บอกว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่อย่างนั้นเหรอ
ครับ ครับผม คือคือชั้น
อ่า
ชั้นห้ากำลังเขาบอกกำลังซ่อมหรือไงเนี่ยแต่ชั้นสี่เขาไม่พูดถึงแต่ไม่มีคนอยู่แล้วชั้นสามที่ต่อจากผมผมอยู่ชั้นสอง เขาบอกว่าติดธนาคารหรือไงนะครับ
ต้นเหตุมันมาจาก ต้นเหตุมันมาจากชั้นไหนอะต้นเหตุมันมาจากชั้นไหนอะ
จริงๆผมก็ไม่ทราบครับว่ามาจากไหนมาจากด่านฟ้าชั้นห้าเลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจครับ
อืมอืม
ทีนี้มันเป็นแนวดิ่งอ่ะคุณหนอมเข้าใจไหมครับ
แต่มันกระทบ
เข้าใจใช่
ครับ
อืม
นิติบุคคลต้องหาเหตุให้เจออะครับ
เนาะต้องให้
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ช่างเข้ามาดู
คือเขามาทำสุดท้ายเนี่ยเขาไปบอกเพราะผมไม่ได้อยู่ผมให้คนเช่าครับ
อืม
เป็นอาคารชุดอะแต่ว่าเขามาทำแล้วก็มาสกัดมาอะไรเสร็จแล้วเขาถึงมาบอก
อืม
ผม คือผมก็ถามว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรยังไงยังไม่คุยถึงเรื่องใช้ค่าใช้จ่ายครับ
สุดสุดสุดท้ายเขามาเรียกค่าเสียหายจากคุณใช่ป่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาเสียค่าเครื่องมือไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วที่เหลือเขาจะให้ผม
ใครอ่ะใครใครใครเสีย
อ่านิติครับนิติครับ
นิติอ้าวแล้วเราเป็นคนโดนน้ำหยดใส่แล้วเราจะต้องเสียค่าอะไรอ่ะ
ครับ ค่าค่าช่างค่าซ่อมค่าแรงค่าของนี่แหละครับ
เหมือนเราต้องรับผิดชอบเองเหรอคะเนี่ย
เอ้า
ครับ
เราเป็นคนเดือดร้อนเสียหายแล้วมาให้รับผิดชอบเออก็แปลกดีเหมือนกันคุณ
อืม
ครับ
ประภัสอย่างนี้ครับเรื่องนี้คุณผมให้คุณโทรไปเนี้ยโทรไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเบอร์
ครับ
อืม
ของอัยการ
ครับ
อืมเดี๋ยววางหูแล้วโทรเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าเรื่องนี้
ไปปรึกษาอัยการใช่ไหมครับ
ใช่ถามอัยการเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจด
นะครับว่า
ครับ
ไม่ต้องโจทย์นะครับจำง่ายๆในหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ครับ
อืมจะเดินให้สะดุดเดี๋ยวลืมเบอร์
อ่า
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
เจ็ด ครับ
ค่
ครับครับ
เออ
ะ
ครับ
โทรถามอัยการเลยเดี๋ยวพอโทรปั๊บท่านอัยการท่านก็รับสายฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทาง
อืม
ครับ
กฎหมายนะ
ที่
ครับ
นะ
สมุทรปราการเนาะ
ครับ
ครับวันนี้เราเป็นผู้เสียหาย
ใช่
ครับ
แจ้งให้นิติบุคคลได้ทราบนิติบุคคลพาช่างมาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วมาเรียกตังค์จากเราเอ้า
ค่ะ อา
ครับ
แล้วมันยังไงแหละแล้วมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางไม่ใช่เหรอก็งบประมาณกองส่วนกลางนิติบุคคลทุกคนก็จ่ายร่วมกันไม่ใช่เหรอเมื่อจะต้อง
อืม
ครับ
ซ่อมแซมระบบของถ้าเป็นเรื่องของระบบเป็นท่อน้ำรวมนะเป็นเรื่องของระบบใช่ไหมอ้าวก็เป็นเงินของนิติบุคคลเงินนิติบุคคลคือเงินของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในโครงการนั้น
ครับ ครับ ครับ
อืม
จ่ายอยู่ทุกเดือนทุกเดือนคุณก็ต้องเอาเงินนั้นแหละมาซ่อม
ค่ะ
ทำไมต้องมาเรียกเอาจากลูกบ้านเออ
ครับ ครับ อืม
โทรหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเลยรีบโทรตอนนี้เลยโอเคนะ
นะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นความ